สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกเรื่องการ จ่ายเงินนะครับผ่านระบบ Next นะครับของกรุงไทยสำหรับผู้ที่สมัครเข้าใหม่นะครับ ก็ต้องมีแอปพลิเคชัน Next นะครับของกรุงไทยนะครับ อยู่ด้านบนอันนี้ที่เป็นรูปนกนี่นะครับ ครับ เข้าไปแล้วนะครับ นักศึกษาก็เลือกจ่ายบิล นะครับ จ่ายบิล ก็อย่าลืมใส่รหัส พินของตัวเองนะครับ อันนี้เป็นเงินที่มีอยู่นะครับ แล้วก็เลือกค้นหานะครับ วิทยาลัยชุมชน สมุทรสาคร ครับพอขึ้นแล้วนะครับ รหัสก็คือของวิทยาลัยคือ 8890 นะครับ รหัสประจำตัวนักศึกษาก็ให้ใส่ รหัสบัตรประจำตัวประชาชนนะครับของนักศึกษาเข้าไป นี่ผมทดลองให้ดูนะครับ ปีภาคนะครับ ก็ปีการศึกษา 2565 ภาคเรียนที่นะครับ ก็ทับ ภาคเรียนที่ 1 นะครับจำนวนเงินก็ใส่ตามสาขาที่นักศึกษาสมัครนะครับ โดยปกตินะครับ ก็สถานที่นะครับ บันทึกช่วยจำก็คือชื่อของนักศึกษานะครับ ใส่ชื่อด้วยนะครับ จะได้ทราบว่าสลิปนี้ใครเป็นคนจ่ายเงิน เสร็จแล้วนะครับก็กดตัว ดันนะครับ ตัวดันตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ก็ ถัดไปนักศึกษาก็ยืนยันจนจบนะครับพอจบแล้วนะครับ ก็ ถ้าเป็นในช่วงเวลาที่เขาจ่ายได้นะครับ ก็จะขึ้นให้จ่าย นะครับ ถ้านักศึกษาจ่ายเรียบร้อยแล้วก็เอาสลิปที่บันทึกไว้ในเครื่องนะครับ ส่งมาให้อาจารย์ทางกลุ่มไลน์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่านักศึกษาได้ ส่ง เงินค่าลงทะเบียนเข้ามาแล้วนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีนะครับ